สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาว YouTube ทุกคนนะครับที่ติดตามคลิปช่อง Channal by Thepsit แล้วก็เพจสะสมของสะสมหายากนะครับวันนี้ได้มีโอกาสดีๆอีกแล้วนะครับก็เลยได้มาทำคลิปอีกคลิปหนึ่งสำหรับลง YouTube นะครับวันนี้เราก็มาพบกัน ในพระหลวงปู่ทวดนะครับพิมพ์ทะเลซุงปี 2508 นะครับซึ่งพิมพ์นี้อาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันเท่าไหร่เพราะว่าเป็นพิมพ์กรรมการสำหรับแจกกรรมการที่เป็นผู้อุปการะคุณของวัดนะครับ จะเป็นเขาเรียกพิมพ์ทะเลซุงพิมพ์ใหญ่หลังหนังสือนะครับอันนี้เป็นหลังหนังสือนะครับไม่ได้มีสถูปเจดีย์หลวงปู่ทวดนะครับเพราะฉะนั้นจะมีความสวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับแล้วก็เริ่มจะหายากแล้วก็มีคนที่ทราบก็ตอนนี้กำลังเก็บกันอยู่นะครับเพราะว่าข้อมูลก็เริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆก็จะมีคนเข้ามาเก็บแล้วก็สะสมกันเพราะว่าใช้แทนรุ่นแพงๆได้เลยนะครับนั้นก่อนที่เราจะไปติดตามกันว่ารายละเอียดเป็นยังไงก็ขอความกรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการหา รายละเอียดของพระต่างๆเพื่อมาแชร์ให้กับหาประสบการณ์และก็แบ่งปันในความรู้ซึ่งกันและกันนะครับ นั้นเดี๋ยวเราก็จะมาดูรายละเอียดกันเลยนะครับว่ารุ่นนี้เป็นยังไงดูยังไงนะครับแล้วก็มีความสวยงามขนาดไหนนะครับ รุ่น ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ โอเค ส่วนประกอบทั่วไปนะครับทิมตรงก็คือเป็นหลวงปู่ทวดนะครับนั่งอยู่บนกลีบบัวนะครับบัวคว่ำบัวหงายอันนี้เป็นบัว6เมตรนะครับซึ่งเป็นพิมพ์นิยมนะครับถ้าเป็นบัว5เมตรก็ไม่ใช่พิมพ์นิยมนะครับ อันนี้สวยงามมากจะเป็นกะไหล่ทองแต่เป็นเหมือนชุบทองมาเลยนะครับอันนี้แจกเฉพาะกรรมการผู้ที่มีอุปการะคุณของวัดนะครับอันนี้ก็สร้างปีพร้อมกับทะเลซุง พิมพ์เล็กกับพิมพ์กลางนะครับซึ่งเป็นพิมพ์ที่สร้างในปี 2508 นะครับ รูปทรงสวยงามแต่สำหรับสีสันเนี่ยจะออกเหมือนทองเลยเพราะว่ามีส่วนผสมของการชุบทองนะครับ ก็ให้เราดูว่าส่วนประกอบทั่วไปเดี๋ยวลองขยายให้ดูนิดนึงนะครับ โอเคมาดูนะครับ หน้าผากนะครับจะมีเส้นหน้าผากอยู่นะครับเห็นชัดเจน1 2 3นูนขึ้นมานะครับดวงตาก็เป็นดวงตาเม็ดนะครับสวยงามกลมโตนะครับได้สัดส่วนพอดีนะครับหูก็จะเป็นหูออกมา หู จะคมชัดนะครับ ปั๊มลงไปอันนี้เป็นภาพปั๊มนะครับเมื่อปั๊มลงไปก็จะต้องมีกระแสแต่กระแสนี้เราไม่ได้รมดำก็เลยหากระแสของเหรียญไม่ค่อยจะชัดเพราะว่าเป็นกระไหล่ทองแบบชุบนะครับก็เลยเห็นไม่ค่อยชัดเจนแต่ให้รู้ไว้ว่าเป็นพื้นที่ต้องมีกระแสเหรียญในการปั๊มนะครับแล้วเดี๋ยวจะให้ดูขอบข้างนะครับ ส่วนจีวรนะครับดูไหปลาร้านะครับไหปลาร้านี่ต้องชัดเจนนะครับเป็นเส้นๆเลยครับอันนี้เป็นเส้นๆนะครับแล้วก็ระหว่างในไหปลาร้าเนี่ยก็ถ้าเผื่อใช้กล้องส่องขยายก็จะมีเส้นขนแมวขึ้นนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วนริ้วจีวรนี่1 2 3 4อันเล็กนะครับฝั่งนี้1 2 3 4 5นะครับ อีกข้างหนึ่ง4ข้างหนึ่ง5นะครับส่วนตรงกลางในมือของท่านมีลูกแก้วกลมๆลูกแก้วกลมๆนะครับ ให้ดูว่ามีลูกแก้วกลมๆในฝ่ามือทั้งสองนี่มือขวาทับมือซ้าย ในร่องของนิ้วมือจะมีเส้นขนแมวอยู่นะครับปะปลายอันนี้ถ้าเป็นไม่รมดำถ้าเป็นรมดำนะครับจะเห็นชัดเจนพวกริ้วรอยในกระแสในการปั๊มเนี่ยจะเห็นชัดเจนมากแต่ถ้าเป็นกะไหล่ทองแบบนี้แบบหนาๆก็จะเห็นได้น้อยลงนะครับส่วน ริ้วจีวรข้าง1 2 3 4 4 5 6ประมาณ6นะครับแล้วตรงนี้จะเหมือนกับมือเนี่ยจะเป็นร่องลงไปลึกๆนะครับส่วนริ้วจีวร ด้านขวาด้านนี้นะครับเดี๋ยวจะขยายให้ชัดๆนิดนึง เห็นนะครับ จะเป็นร่องลึกมากนะครับของแท้จะต้องเป็นร่องลึกสันนี่จะขึ้นมาตั้งคมๆเลยนะครับต้องสันตั้งคมๆนะครับอันนี้1 2 3 4 5เส้นนี้จะตั้งขึ้นมาคมๆนะครับ ฝั่งนี้ก็เช่นกันจะต้องตั้งขึ้นมาคมๆนะครับ ในซอกใต้ฝ่ามือทั้งสองข้างนะครับก็จะมีเส้นขนแมวอยู่อันนี้ถือว่าสวยมากนะครับริ้วจีวรที่ขานะครับ1 2 3 4 5นะครับมี4 4 1 2 3 4มี4นะครับมาดูกลีบบัวกันกลีบบัวกัน1 2 3 4 5 6ข้างล่าง1 2 3 4 5 6ข้างบนกลีบบัวบนจะสวยงามมากทำมาเหมือนหยดน้ำส่วนข้างล่างจะเป็นกลมๆนะครับไม่เหมือนกันนะครับสองข้างไม่เหมือนกันลูกแก้วจะกลมมากนะครับอยู่บนฝ่ามือนะครับนี่มาดูกลีบบัวเนี่ยจะเป็นหยดน้ำสวยงามตรงนี้จะเป็นสันนะครับขอบกลีบบัวบนตรงหยดน้ำจะเป็นสันๆนะครับถ้าเป็นรมดำนี่จะเห็นชัดว่าเป็นสันชัดเจนแต่นี่ถูกทองเคลือบลงไปก็เลยดูแล้วมันก็จะเห็นสันขึ้นมาเล็กน้อยกลีบบัวจะลึกสวยงามนะครับจะเห็นว่าลึกสวยงามดีนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปดูด้านหลังกันว่าเป็นหลังหนังสือจริงไหมนะครับเพราะว่า ทะเลซุงรุ่น พิมพ์เล็กกับพิมพ์กลางจะเป็นหลังสถูปแต่ถ้าพิมพ์ใหญ่นี่จะเป็นหลังหนังสือนะครับ ส่วนจะมี พิมพ์สถูปก็อาจจะมีนะครับเดี๋ยวเรามาวัดขนาดกันนิดนึงนะครับเดี๋ยวลองพูดย้อนไป ขนาดนี่ก็ประมาณ เท่ากับ2นิ้วข้อประมาณนิ้วข้อกลางประมาณนิ้วครึ่งนะครับประมาณข้อครึ่งนะครับ ขนาดนะครับข้อครึ่งเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันเลยนะครับ โอเค ด้านหลังดูนะครับ ยังไงชัดเจนอย่างนี้เลยนะครับ ตัวหนังสือตั้งคมๆขึ้นมาชัดเจนนะครับตั้งคมๆขึ้นมาชัดเจนส่วนพื้นผิวนะครับพื้นผิวจะตึงเรียบพื้นผิวจะตึงเรียบส่วนกระแสเหรียญอาจจะมีบ้างบางจุดเล็กน้อยที่ว่า กะไหล่ทองไม่เต็มนะครับแต่ถ้าตะแคงดูจะเห็นว่าอาจจะมีเสี้ยนกระแสเหรียญนะครับดูนะครับตัวหนังสือจะตั้งคมๆขึ้นมาเลยนะครับให้สังเกตตัวหนังสือให้ดีนะครับจะต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จะต้องเป็นลักษณะแบบนี้คือตัวนะตัวใหญ่นะครับแล้วก็นะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควาก็เป็นคาถาของท่านนะครับข้างล่างมีคำว่า หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ ดูขอบนะครับสังเกตขอบได้เลยนะครับ ขอบพระเหรียญปั๊มก็คือขอบรอบๆนี่จะต้องตั้งขึ้นมาคมๆนะครับ แทบจะรอบเหรียญเลยจะต้องตั้งขึ้นมาคมๆเพื่อให้เป็นที่สังเกตว่าเป็นการปั๊มเหรียญนะครับถ้าไม่มีขอบก็ดูแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมาดูขอบข้างขอบข้างนี่จะเป็นขอบตัดหยาบนะครับอันนี้เราเลี่ยงไปแล้วจะมองไม่ค่อยชัดแต่ก็พอรู้ว่าจะเป็นขอบตัดหยาบเหมือนกับหลวงปู่ทวดทุกๆรุ่นนะครับเนี่ยตัดหยาบนะครับเดี๋ยวให้ดูชัดๆนิดนึงโอเคนะครับเป็นขอบตัดหยาบนะครับเดี๋ยวให้ดูสองข้างเป็นขอบตัดหยาบนะครับ นี่นะครับ เป็นขอบตัดหยาบนะครับหลวงปู่ทวดแทบจะทุกองค์เลยไม่ว่าความหนาเลยจะต้องใช้เครื่องที่เป็นน้ำหนักมากๆแล้วก็ ตัวตัดจะต้องหยาบๆนะครับเดี๋ยวเรามาตะแคงกันนิดนึงดูให้ดีนะครับ ความมิติ เดี๋ยวเรามาดูมิติความลึกสักหน่อย นะครับ ดูนะครับมิติความลึกนะครับ ใส่กล้องไม่ค่อยชัดเดี๋ยวผมขยายให้ดูแล้วกันนะ มาดูนะครับดูมิติความลึกนะครับจะถึงจะเป็นเหรียญเล็กแต่ก็มีความลึกคมนะครับสังเกตที่หูนะตั้งเป็นแท่งเลยนะครับที่หูตั้งเป็นแท่งขึ้นมานะครับ อันนี้จะมีความเงางามกระไหลแบบมีทองผสมอยู่นะครับก็เลยทำให้สวยงามนะครับเป็นสีทองชัดเจนสวยงามนะครับ ตามกระดูกไหปลาร้าต่างๆหรือว่าตามจีวรริ้วจีวรหรือสังกติตั้งขึ้นมาเป็นแท่งคมๆแท่งคมๆเลยนะครับส่วนลูกแก้วที่ฝ่ามือก็จะกลมชัดกลมขึ้นมาสวยงามนิ้วมือชัดเจนนะครับทุกส่วนขอให้ดูว่าเป็นสัดส่วนที่ชัดเจนไม่แบนเบอร์นะครับแล้วก็ไม่บวมนะครับพื้นผิวนี่จะพื้นผิวเรียบชัดเจนนะครับ ก็ มาดูตรงซอกคอนิดนึงนะครับ ซอกคอนิดนึง เห็นนะครับจะมีเส้นคมๆขึ้นมาเส้นหนึ่งเส้นตรงปลายคางนะครับประมาณตรงคางนะครับ อันนี้เราจะมองแบบทั่วๆไปนะครับก็ดูรุ่นนี้ก็คือทะเลซุงปี 08 รุ่นหลังหนังสือใหญ่เนี่ยก็ให้ดูว่าเรื่องความคมชัดนะครับพื้นผิวไม่มีกากนะครับจะเป็นพื้นผิวที่เรียบสวยตึงนะครับแล้วก็กระไหลทองอันนี้เฉพาะรุ่นกระไหลทองเท่านั้นนะครับถึงจะเป็นสีทองออกมาสวยงามแบบนี้นะครับถ้ากระไหลแบบไม่ชัดๆหรือกระไหลจืดๆไม่ชัดเจนก็คิดว่ามันไม่น่าใช่รุ่นนี้เพราะรุ่นนี้ทำมาเป็นพิเศษสำหรับกรรมการจึงทำให้กระไหลออกมาเป็นสีทองได้สวยงามสีทองนี่สีทองแบบชัดเจนมากนะครับเดี๋ยวให้ดูนิดนึง สีทองเห็นไหมครับสวยงามเป็นสีทองเหมือนสีทองทองแท้เลยเหมือนทองแท้เลยครับทองเหลืองอลามสวยงามนะครับกลีบบัวสวยงาม แถมยังคมชัดอีกต่างหากนะครับข้างหลังหนังสือตั้งตัวขึ้นมาเป็นตรงๆกลมๆคมๆชัดๆไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะตั้งให้มันนิ่งๆเลยโอเคนะครับ มาดูนะครับตัวหนังสือเนี่ยจะคมชัดจริงๆเดี๋ยวลองขยายดูสิพอได้ไหม ให้ดูตัวหนังสือชัดๆนะครับ เอาดูอย่างนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวขยายให้ดูนะครับขึ้นมาเป็นแท่งๆแท่งๆสวยงามนะครับชัดเจนนะครับไม่เบลอไม่ล้มไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับขอบรอบๆให้ดูว่าเป็นขอบที่มีสันตั้งขึ้นมานะครับจะไม่เรียบไปเลยนะครับ ส่วนด้านหน้ามาดูนิดนึงเอาตั้งให้ดูจะได้ชัดๆนะครับ เห็นสีสันไหมครับเป็นสีทองเงาแวบนะครับอันนี้เป็นรุ่นที่พูดกันง่ายๆว่า รุ่นกรรมการนะครับสำหรับแจกกรรมการที่มาช่วยงานวัดนะครับ จะเป็นรูปทรงที่สวยงามนะครับอย่าลืมนะครับใครที่ต้องการข้อมูลแล้วก็อยากมีประสบการณ์ด้านพระเครื่องก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วผมจะหาพระเครื่องมาเสนอให้อยู่เป็นประจำนะครับเราจะไม่ทิ้งกันนะครับส่วนเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆในการสร้างรุ่นนี้ผมจะลงไว้ที่ใต้คลิปนะครับก็เข้าไปอ่านเพื่อศึกษาได้เลยนะครับตอนนี้ก็คือดูรูปแบบไปก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างในคลิปต่อๆไปนะครับสุดท้ายนี้เดี๋ยวผมก็จะให้ดูด้านหน้าด้านหลังไปพลางๆก็ขอกราบลาด้วยภาพสวยๆขององค์หลวงปู่ทวดวัดช้างให้รุ่นทะเลซุงหลังหนังสือใหญ่นะครับปี 08 กันตรงนี้นะครับขอให้คนที่เข้ามาติดตามในคลิปนี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนาทุกประการแล้วก็ให้รอดพ้นจากภัยโควิดด้วยนะครับแล้วขอให้มีแต่โชคมีแต่ลาภนะครับใครที่ต้องการหลวงปู่ทวดสวยๆก็ทักมาได้นะครับเราจะได้แนะนำกันว่าควรใช้รุ่นไหนยังไงอะไรแต่รุ่นนี้บอกไว้เลยว่าสวยงามแต่ไม่แพงนะครับราคาไม่แพงนะครับ ก็ ถ้าเก็บได้ก็เจอที่ไหนก็เก็บได้นะครับให้ดูว่าเป็นองค์ที่ชัดเจนหน่อยนะครับเอาเป็นชัดๆสีสวยๆเลยครับเอามาเลี่ยมใส่ได้เลยอันนี้เลี่ยมมาตั้งแต่เริ่มได้มาก็เลยข้างในจะไม่หมองไม่ช้ำไม่โดนไม่มีริ้วรอยรอยนิ้วมืออะไรทั้งสิ้นนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอฝากอีกทีนะครับก็ขอให้ทุกคนลองศึกษานะครับพระเครื่องนะครับแล้วก็ลองหามาถ้าใครชอบหลวงปู่ทวดก็หามาใช้เลยครับอันนี้จะแข่งให้ดูนะครับสีทองชัดเจนสวยงามเลยโอเคนะครับเดี๋ยวให้ดูชัดๆอีกทีนึง จะเป็น ชัดเจนนะครับ ตัวหนังสือตั้งคมๆเลยนะครับ แล้วก็ด้านหน้า นี่ครับ สีทอง พอดีมันสะท้อนแสงสีทองจะออกสีแดงสีทองสวยมากเลยนะครับ ใครที่เจอก็ ถือว่าเป็นโชคดีเก็บไว้ได้นะครับ เก็บไว้ใช้นะครับแล้วก็ เพราะว่าบารมีองค์หลวงปู่ทวดก็กระจรกระจายไปไกลทั่วประเทศนะครับสุดท้ายนี้ขอกล่าว คำว่าสวัสดีเลยนะครับขอบคุณครับ